อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ผมชื่อเคเบอร์เดนนะครับผมโอเค วันนี้เรามาเล่นกันในส่วนของเกม Identity V กันอีกแล้วนะฮะก็ บอกเลยว่า <laughs> บอกเลย Black and White เอ่อจำกัดนะฮะโอ้โหโคตรหล่อบอกเลยว่าหล่อมากแต่ว่าจริงๆผมว่า เอ่อ skin ลมตะวันออกไกลเนี่ยมันยังดูมันยังดูหล่อกว่านะจริงเพราะว่า ลมตะวันออกไกลนี้คือมาตั้งแต่ตอนตรุษจีนปีที่หนึ่งมั้งอืมเป็นไปได้นะแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นกาชา rank ฮะมีความแรงกว่าแน่นอนนะฮะแล้วก็ราคาก็จะแพงกว่าด้วยนะ เออจากที่ผมสำรวจมานะฮะจาก เอ่อกาชาของของเอ่ออู่ฉางตัวกาชาเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพัน บวกนะฮะถ้าเป็นของลมตะวันออกไกลเนี่ยจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน แต่ หนึ่งพัน นี่หายากมากฮะ โอเคก็เป็นรูปร่างหน้าตานะฮะก็ถ้าตะวันออกไกลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะว่ามันสามารถซื้อได้จากร้านค้าแต่ว่ามันถูกปิดไปแล้วนั่นเองนะฮะมันไม่เลเท่ากับเอ่อ skin ที่แบบว่า เป็นการสุ่มจากกาชาเองเอาว่าเดี๋ยวเราดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็บอกเลยว่า สวัสดีไปหนึ่งทีจ้าสวัสดีไปหนึ่งทีจ้าเพราะว่ามีน้องเฟียกับน้องตาบอดฮะเราว้าไปไหนไม่ได้แน่ๆเพราะเขาเห็นออร่าเรานั่นเองนะเดี๋ยวเราว้าไปเครื่องตรงนี้กันยังไงจะเจอคนหรือเปล่าโอ้ไม่เจอแต่ว่ามีเปิดหูขึ้นนะ เหมือนหากันอยู่ตรงนี้ไม่เจอคนอยู่ในกลุ่มว่าจะเอ๋ไม่มีคนจ้าไม่มีคนนะจ๊ะปั่นไฟกันอยู่ตรงนี้ฮะในส่วนของคาวบอยครับผมยังไงคาวบอยเดินยึกยักยึกยักกันมาตรงนี้จ้ะเหมือนอยากจะฟาดไม้กันมากๆตรงนี้วางไม้ไปแล้วครับผมวางไม้มาฟาดไม้มาตรงนี้ก็มึนไปหนึ่งทีครับผมยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับเอาล่ะครับวางปีเปอร์กันไปก่อนนะคาวบอยเดินลงมาตรงนี้โดนตีลงไปเลยจ้า อ้าวครับผมอ้าวครับผมตอนนี้เราจับคาวบอยได้ค่อนข้างไวนะผมว่าถือว่าโอเคมากเลยฮะที่จับคาวบอยได้ไวขนาดนี้นะอ่าเราอัพในส่วนของแว่นแตกมานะฮะจะทำให้เราเช็ดเลือดค่อนข้างไวด้วยฮะบวกกับเช็ดร่างขาวนี่คือมันเป็นร่างที่เช็ดเลือดไวอยู่แล้วแต่ว่าจะเดินช้ากว่าร่างขาวนิดนึงเอ้ยร่างร่างดำจะเดินช้ากว่าร่างขาวฮะแต่ว่ามีความสามารถที่เช็ดเลือดไวแล้วก็สามารถตีกระดิ่งได้นั่นเองนะครับผมโอเคไม่มีเปลือหูขึ้นนะเดี๋ยวเราก็โซนแถวๆนี้กันก่อนนะฮะคือถ้าเราพามานั่งในโดมเนี่ยมันมีก็คือตรงประตูอะเราสามารถเดินดักเธอได้นะเธอจะไม่มีทางเข้ามาได้นะครับผมยกเว้นทางนี้นะคือมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนั่นแหละสำหรับแบบคนที่แรงแรงแรงสูงๆว่าเล่นมานานเขาจะรู้กันนะครับว่าตรงนี้สามารถดักได้นะครับผมโอเคเหมือนมาท่าจะไม่บล็อกนะครับผมไม่บล็อกประตูตรงนี้คาวบอยกระโดดเชือกมานึกว่าเล่นเชือกยังไงล่ะครับวาบมากันตรงนี้ดักหน้าในส่วนของคาวบอยน่าจะโดนแล้วหรือเปล่าโดนไปหนึ่งทีจ้า อ้าวก็ผมคาวบอยวิ่งกันมาตรงนี้จ้ะยังไงครับผมโอ้โหมีการกดอีโมนิดหน่อยฮะอ้าวไม่ใช่อีโมมันมันเหวี่ยงเหวี่ยงเชือกเหวี่ยงเชือก <laughs> คาวบอยบอกเชือกยังไม่ทันหมดเลยโอ้โห โอเคครับผมผ่านร้อยฮะเดี๋ยวเราไปไล่กันต่อเหมือนเสียอยากจะจู๊มากๆแต่มีเครื่องสั่นอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นน้องตาบอดน้องตาบอดมากันตรงนี้เราตีไปหนึ่งทีนะโอ้โหบอกเลยว่าร่างขาวนี่เป็นร่างที่ค่อนข้างจะตีวะตีแบบตีไม่ไวมากฮะแต่ว่าตีอยู่ในรัศมีที่ค่อนข้างจะแบบว่าโคตรกว้างมากันตรงนี้จ้ามากันตรงนี้น้องตาบอดโดนกระดิ่งไปหนึ่งทีแน่นอนจ้าจังหวะนี้ยังไงน้องตาบอดหลอกไฟยึกยักกันมาตรงนี้จ้ายังไงโอ้โอตีวุดไปหนึ่งทีตีวุดไปหนึ่งทีกระโดดมาตรงนี้โดนหลอกไฟตุ้มลงไปเลยจ้าโอ้โหเอาวะครับเอาวะครับพังไม้ไปก่อนครับโอเคนักบินกองทัพยิงปืนไปแล้วครับผมเราจับนั่งไปได้เลยนะตรงนี้นั่นแน่เราจะปั่นไฟเหรอเราจะปั่นไฟเก่งใช่ปะเราจะปั่นไฟใช่ปะมายังไงนะน้องเสียน้องเสียของพี่น้องเสียของพี่ยังไงโอ้โหโอ้โหไม่ได้คลิปมันโตเลยเขาอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยคลิปมันโตเลยไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับโอ้โหไม่ทันจริงๆด้วยฮะ แบบนี้เลยเป็ดแน่ๆในส่วนของน้องเสียนะครับผมยังไงอะวิ่งยึกยักยึกยักกันมาตรงนี้จ้ามาตรงนี้ก็ล้มไปเลยจ้ามันจะถ้าว่าเออในส่วนของเออคลิปมันโตจะไม่สามารถครับไม้หรือช่วยเหลือเพื่อนได้นะครับผมก็ระวังกันด้วยนะฮะเวลาโดนลากขานะมากันตรงนี้ในส่วนของน้องมาท่านักบินกองทัพของเราเดินออกมาตรงนี้ครับผมเราคลิปบอลโซกาไปอีกทีนึงตอนนี้ยังไงฮะน้องบอจะเลยเฟยแล้วเอาครับผมตอนนี้คลิปบอลโซเรียบร้อยแล้วครับผมตีกระดิ่งหนึ่งทีเราจะใช้วิชาของปราการนะใช้ได้ว่าโอ้ใช้ได้ครับตีไปหนึ่งทีครับผม แต่ว่าเอาช่วยน้องบอดได้ยังไงเราช่วยน้องบอดได้ยังไงเราเอาครับผมมีการเดินหนืดมาตรงนี้ลงไปอีกหนึ่งทีจ้า <laughs> โอ้โหเอาร่างขาวตีคนนี้มันสะใจจริงๆนะเนี่ยโอ้โห เออมาเดี๋ยวเราจับนั่งกันไปก่อนนะครับผม โอเคมาน้องบอดนะน้องบอดมานั่งกันตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะวิวดีๆตรงนี้นะโล่งๆเลยโล่งๆเลยเสียน่าจะเออ เออโอเคเสียเป็นเฟสแรกนะโอเคนักบินกองทัพก็เป็นเฟสแรกครับผม อืมเอาครับผมผมว่าเกมนี้ค่อนข้างไวไปนิดนึงเดี๋ยวเอาไปต่อกันเกมที่สองเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมเนาะ อ๋อเดี๋ยวจะไปนั่งกันกับโอเคนี่ก็เป็นแบบว่าร่างเออกินจำกัดของอูฉางที่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนู้ฮะซีซั่นสองหรือว่าซีซั่นหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะคือไอดีเนี่ยเป็นไอดีที่ผมซื้อมาแล้วก็เอามาขายต่อครับผมนะก็อยากจะลองเล่นเหมือนกันเพราะว่าก็ช่องผมก็ทำอูฉางซะมากกว่าเนาะ <laughs> ถึงแม้จะเล่นอูฉางก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกก็ก็เฉยๆนะผมว่าผมได้เฉยๆนะโอ้ โอเค rank ก็ไม่ได้ขี้ไก่ขี้กามากฮะเออก็ถือว่าได้อยู่นะเออถือว่าได้อยู่ฮะ rank ก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่สองเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเราไปต่อในส่วนของเกมที่สองนะฮะในส่วนของด่านเรือนั่นเองนะโอ้โคตรเกลียดเลยด่านเล็กไซวิลเลจเนี่ยเดี๋ยวเราพาลงไปตรงนั้นกันดีกว่าตรงซากเรือยังไงครับกระโดดล้มลงไปแล้วจ้ะกระโดดล้มลงไปตรงนี้มีเปิร์หูแกไม่มีคนครับผมไม่มีคนจ้าตรงนี้ศาลาคนเข้าน่าจะมีคนหรือเปล่าศาลาคนเข้าตรงนี้ครับผมยังไงจ๊ะโอ้โหมีรอยเท้ากันอยู่ตรงนี้จ้ามีรอยเท้ากันอยู่ตรงนี้จ้ายังไงยังไงล่ะน้องสาวน้องสาวอยากจะจุ๊บกับพี่เหรอน้องโจรน้องโจรจ๋าน้องโจรจ๋าหางตีโดนไปหนึ่งทีจ้า ยังไงฮะมากันตรงนี้เดี๋ยวเราวาง creeper กันก่อนดีกว่าอ้าวอ้าวแบบนี้ก็ไม่มีคนปั่นสิจ้าวันนี้ก็ไม่มีคนปั่นจะเอาร่มดักไว้ก่อนเลยเอาร่มดักไว้ก่อนเอาวาง creeper ไปหนึ่งอันโอเคเรากลับไปร่างขาวมาตรงนี้ไม่โดนจ้า เอาครับผมพังไม้กดดันไว้ก่อนนะเอา จะฉายจะฉายฉายแสงเหรอลูกฉายแสงเหรอลูกโอ้โห ปิด ปิดโอ้โหมัน reset cooldown ด้วยโอ้เย่จัดอะไม่ได้ reset cooldown เลยคือมันทำให้ cooldown ถูก reset แบบเป็นค่าแบบ เริ่มเริ่มต้นเลยอะคือแบบรอเต็มเต็มอ่ะยี่สิบนาทีอ่ะโอ้ยี่สิบวิหรือยี่สิบนาทีไม่ต้องเล่นพอดี เหมือนตรงนี้จะมีคนอยู่หรือเปล่าเหมือนเมื่อกี้เห็นแวบๆใครแวบๆไปแวบๆมานะ อยู่กันตรงไหนนะจ้าน้องแงวของพี่น้องสาวของพี่โดนมาหนึ่งทีจ้า ในตัวของนายอีฟโดนไปแล้วครับผมมากันตรงนี้เดี๋ยวเราดักโจรกันก่อนดีกว่านะครับผมดักกันมาตรงนี้โดนหรือเปล่าไม่โดนฮะไม่พับมาตรงนี้ก็หงางตีโดนมาหนึ่งทีจ้ายังไงล่ะครับยังไงล่ะครับตรงนี้คุงโจรคุงโจรคุณจะโอ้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  ฉายเหรอฉายเหรอฉายเหรอแจกเกตหน่อยครับแจกเกตหน่อยครับ โอเคเราพามานั่งกันก่อนนะครับผมเราพาไปนั่งกันก่อนนะอ๋อบอกเลยว่าอูช้าง skill เกมนี้เป็นอะไรที่ดีมากแต่ว่าเครื่องเหลือสามเครื่องแล้วนี่ก็จับไปได้นานเลยนะทำไมเหลือสามเครื่องแล้วล่ะลูกปั่นไวเกินไปวันเกิน <laughs> โอเคเพราะว่าตัวอูช้างอ่ะถ้าไม่จับไปนั่งที่เครื่องอ่ะจะไม่ถือว่าโซนได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ เออเก่งเรื่องการไล่ล่ามากกว่าโซนเครื่องนะอ้าวครับผมอ้าวครับผมมีการ Assassin's Creed มาช่วยกันตรงนี้จ้าเราฝ่าโลกกันมาตรงนี้เห็นในขวดของโจรด้วยครับผมดีนะที่เขาไม่หายถ้าหายนี่บอกเลยว่าอยู่ดีๆก็หายลายไม่ตอบจังหวะนี้กระโดดลงมาโดนตีไปหนึ่งทีในส่วนของวิกเตอร์มาง้างติดตรงนี้ไม่โดนจ้าเดี๋ยววาง creeper ไปก่อนดีกว่าโอ้ไม่ต้องวางแล้วจ้าอ้าวครับผมอ้าวครับผมยังไงครับท่านผู้ชม ตอนนี้โจรน่าจะบินแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจับในนั่งกันก่อนนะ อ๋อในส่วนของเกมนี้มีหมอด้วยนะฮะเป็นไปได้ที่เขาจะไปฮิวทหารรับจ้างไหมหรือเปล่าไหมหรือเปล่าด้วยนะ ภาษาอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหงงจะเจือดงงจะเจือดมาดิครับก็มาดิครับเอาอะไรไปรอดล่ะครับอะไรไปรอดล่ะครับตรงนี้ไม่มีเปิดหูขึ้นแล้วครับ อ้าวครับผมมีเปิดหูขึ้นกันอยู่ตรงนี้จ้ามีเปิดหูขึ้นกันอยู่นี้วางปีเปอร์โซนไปหนึ่งอันก่อนครับพ่ออามระวางไปอันหนึ่งก่อนนะแต่ว่าไม่มีเครื่องสั่นเลยแต่เปิดหูขึ้นแถวนี้นะเป็นไปได้เขาแอบอยู่ขอบแมปหรือเปล่าน้องสาวถือเข็มของพี่ใช่หรือเปล่าเราอยู่กันตรงนี้หรือเปล่านะอันนี้ลิงถอดรหัสมาแล้วนะไม่มีคงเลยอ่ะไม่มีคงอ่ะเราก็ไปเครื่องตรงนั้นดีกว่าไหมโอ้ไม่มีนะปลาลุงเบ้าได้ไหม โอ้เอาวะครับเอาวะครับไม่มีคนแต่มีเตอหูขึ้นนะอ้าวครับผมคุณหมอน้องหมอของพี่น้องหมอของผมคุณจะไปไหนล่ะครับคุณจะไปไหนล่ะครับอ้าวครับวาร์ปจากหน้ากันตรงนี้จ้าวาร์ปจากหน้ามาตรงนี้ยังไงตีกันดิโดนไปหนึ่งทีจ้า อ้าวครับผมในส่วนของร่างแบงค์นะบอกเลยว่าเป็นร่างที่ค่อนข้างไล่ล่าดุมากฮะยังไงชาวทุบไม้มาตรงนี้ง้างตีล้มไปเลยจ้าในส่วนของคุณหมอครับผม โอเคเก็บหมอไปได้ว่านานมากฮะแต่ก็เหลือไปแล้วสองเครื่องเพราะว่าหมวดปั่นไวมานะฮะเป็นธรรมดาที่แบบว่าเครื่องมันจะเสร็จไวเนาะโอเคเป็นไปได้ที่ทหารรับจ้างจะมา เอาครับผมเดี๋ยวระวังปิ๊บปิ๊บไปก่อนนะปิ๊ปเปอร์ปิ๊ปเปอร์ของพร้อมอ้าวครับผมปิ๊ปเปอร์ก็เป็นของเราอ่ะ อ้าวครับผมเหลือหนึ่งเครื่องแล้วโอ้โหนี่มันปั่นไฟกันดุจริงๆเลยมันปั่นไฟกันดุจริงๆเลยยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับน้องๆยังไงจะลงมาหรือเปล่าล่ะครับถ้าไม่ลงมาก็ไม่ต้องลงนะถ้าไม่ลงมาก็ไม่ต้องลงนะเอาไว้ <laughs> มากันตรงนี้จ้าในส่วนของวิกเตอร์น้อยของเราครับผมโดนตีกาดิ่งไปหนึ่งทีในส่วนของคุณหมอถูกช่วยไปที่เรียบร้อยแล้วฮะมันจะลากไปจูบนเรือกันตรงนี้มีไม้หนึ่งแผ่นให้เล่นนะเดี๋ยวเราวางไม้หลอกไปหรือเปล่ามากันตรงนี้ไม่หลอกแล้วโดนขึ้นประตูไปหนึ่งทีจ้าในส่วนของนักส่งจดหมายโดนตีไปเลยจ้าเอาครับผมคุณหมอรักษาตัวเองเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีเวลาปั่นไฟแน่นอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับมานั่งกันตรงนี้ดีกว่าแล้วกันนะครับโอ้โหบอกเลยห้านาทีกับหนึ่งเครื่องกับการโซนเครื่องไม่เป็นของอูเฉียงนี่มันซีรีส์อะไรนะเนี่ย <laughs> โอ้ my god ยู ยูจะคิดว่าจะปั่งไฟเหรอผมไม่ให้ปั่งนะคุณหมอคุณหมอคุณจะไปไหนคุณจะไปไหนอ่ะสลับทิศไปก่อนอ่ะสลับทิศอีกทีหนึ่งสลับทิศอีกทีหนึ่งก็โดนไปหนึ่งทีเอาไม่โดนตีวืดไปหนึ่งทีหรือเปล่าตีวืดหรือเปล่าอ่าติดต้นไม้ขุดหวยหนึ่งทีขุดหวยหนึ่งทีขุดหวยงานตีมาตรงนี้จ้าไม่จะจุดหรือเปล่าจุดหรือเปล่าจับก่อนจับก่อน จุดไม่ทันครับผมสวยงามตามท้องเรื่องลาเวนเดอร์กลิ่นหอมมากฮะยังไงล่ะครับผมยังไงล่ะครับเดี๋ยวเราพาไปนั่งกันตรงนี้กันก่อนนะจ๊ะคุณหมอที่รักของผมโอเคพาไปนั่งกันก่อนอ่านาอิฟยังไงล่ะจ๊ะน้องสาวน้องสาวจะหารับจ้างของเท่ยังไงล่ะครับเจอกันมาตรงนี้ด้านซ้ายฮะยังไงฮะเราต้องปล่อยวิกเตอร์หรือเปล่าวิกเตอร์วิ่งหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ฮะเราตามนาอิฟกันก็ได้ครับผมแต่ว่าเขาจะไปช่วยหมอหรือเปล่าอย่างน้อยถ้าเขาช่วยก็ไม่มีเวลาเปิดประตูมีการเปไม้กันดุว่าในส่วนของนาอิฟคนนี้บอกเลยว่าไม่มีไม้แน่แน่นอนนะหลังเกมครับ ยังไงอะเราง้างลงมาตรงนี้ไม่ง้างหรอกแต่ง้างจริงฮะโดนคลิปปันโซไปหนึ่งทีจ้าหนีจะแดดหรือเปล่าโดนตีไปหนึ่งทีครับผม โอเคคุณหมอกายเรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของวิกเตอร์ไม่ได้เข้าไปช่วยนั่นเองนะครับน่าจะไปเปิดประตูนะตรงนี้ยังไงฮะเหมือนจะยืนนิ่งแล้วฮะท้าทายอำนาจเมื่อในส่วนของอูช้างตีไปอีกทีนึงครับผม เพื่อให้เขาบาดเจ็บแล้วก็ค่อนข้างจะฮิวตัวเองยากนะฮะเพราะว่าถ้า stack เยอะแล้วจะทำให้ฮิวตัวเองนานมากในของของนายอิฟนะโอเคเกมนี้ก็น่าจะเก็บได้แค่สามคนฮะเพราะว่าอีกคนหนึ่งนี้น่าจะอยู่ประตูฝั่งเขาพูดไปแล้วนะอ่าเพราะว่าเมื่อกี้เราได้นายอิฟอยู่ตรงประตูฝั่งนี้ไม่มีเปิดหูขึ้นเนาะโอเคออกไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคเป็นไงกันบ้างฮะในส่วนของอูฉางอ๋อจำกัดของการชาซีซั่นแรกๆนี่ถือว่าผมว่าโดยส่วนตัวนะคือมือถือผมอ่ะกราฟิกไม่ได้ดีอะไรมากฮะคือก็ปรับเป็นการแสดงนะแต่ผมว่ายังมีความสวยงามยังมีความเท่ของมันอยู่โอเควันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณมากที่มาดูกันครับ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.